เมิด
บอกกันเอา
เอาของเจ้าก่อนมาเอาของเจ้าก่อนก็เอาอืม
โอ้ สองห้องตามแซ่บเลยเนาะอาอยู่บ่ได้น้ำนี่
บ่บ่ได้เอามื้อนั้นมากสุดนี่ไปเบิ่งเด้อในสองลูกหาหาหาก็อัพคลิป
โอ้ ทางนี้ ข้างอีหลีพี่น้องเอ้ย ทีมงานน้องชายเพิ่นมาแต่อันนั้นอิหยังมาแต่ไสเนี่ยนี่
โอ้มาแต่ปักเซ่เนาะ
ฮะ
นครปากเซ
ปักเซ่เนาะ
โอ้แต่ปากเสบ่นี่
โอ้มาไกลนะ
มีแต่หล่อ
โอ้ ว่าต้นนี้มาแต่ไส
มาแต่ มาแต่ปากเซหักกะบ้านอยู่นี่แหละแต่ไปอยู่ปากเซ้
บ่ โอ
ติดสาวปากเซแฮง
เพิ่นเอาปลาหมึกมาฝากได้นี่บ่ได้เอาได้น้องตีน้องข่อยได้นี่เด้อ
สิเวทเอาอยู่เบื้องหลังนี่เด้อยู่แจ้
บ่ บ่ได้เด้ใช่ว่าผู้สาวผู้แสกผู้สาวเอามาขอมาฝาก
เจอผู้สาวมาหอได้ครับ
โนมิแล้วมันไกลหลายก็บ่มานะ
เอา
เจอผู้สาว
โอ้ยพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันมื้อนี้กะ
นะ
เอามื้อนี้ก็ถือว่า
อยู่หนองของ
ทีมงานน้องชายเพิ่นมาแต่อันนั้นอิหยังมาแต่ไสเนี่ยนี่
โอ้มาแต่ปักเซ่เนาะ
ฮะ
นครปากเซ
เซ่เนาะ
โอ้แต่ปากเสบ่นี่
โอ้มาไกลนะ
มีแต่หล่อ
โอ้ ว่าต้นนี้มาแต่ไส
มาแต่ มาแต่ปากเซหักกะบ้านอยู่นี่แหละแต่ไปอยู่ปากเซ้ติดสาวปากเซแฮง
บ่ โอ เพิ่นเอาปลาหมึกมาฝากได้นี่บ่ได้เอาได้น้องตีน้องข่อยได้นี่เด้อ
สิเวทเอาอยู่เบื้องหลังนี่เด้อยู่แจ้
บ่ บ่ได้เด้ใช่ว่าผู้สาวผู้แสกผู้สาวเอามาขอมาฝาก
เจอผู้สาวมาหอได้ครับ
โนมิแล้วมันไกลหลายก็บ่มานะ
เอา
เจอผู้สาวมาหอ
อืมเพิ่นเอาปลาหมึกมาฝาก
พอเนาะ
เมนูยังบ่ฮู้เด้อแต่ว่าขอแต่มันสุก
ออกบ่แต่บ่นะ
ก็พอเอาไป
ไป
ไปไป
โอ้คักแล้วบาทนี่
โอ้ยเป็นปลาหมึกหลายสะ
โอ้คักอีหลีปลาหมึก
เอาใส่เลยเด้อ
ฮะ
พูดแล้วนะ
เลยบ่มามาบ่
จะน้อยผมว่า
เออ กับผู้สาวแต่ว่าเหมือนไม่ห่างแต่ว่า
เนาะ
แน่
ผู้สาวแล้วผัวก็บ่ทันเอาเนาะ
แน่ อันนั้น
ย่างเพื่อนแล้วก็เนาะหรือวะ
อยู่นี่แล้วก็ได้ผักผ่อนพักคิดอย่างเงียบดีเด้
เอา ปลาหมึกกำลังอันนั้นนะ
มีตัวเด้งลอยมาไปในคลิป
โอ้
ผู้สาวเอาได้มามาอยู่ที่
ทั้งหมู่ก็ซื้อมาฝาก
เออไปได้รอได้ เอาด่านประมาณ
โอ้บักหมูซัวบักหมูแล้วเขาเอ็นใหม่เนาะแถวนี้นี่
เลย
อุ้ย
โอ้
น่ากินเลย
แดงอ่องตองปั้นแก้มสาวสำหน่อยเลยเนาะ
<laughs>
สดเลย
มื้อหน้าเด้อสิพาผู้สาวสมน้อยมา
เออ
เออหนาโอ้ เอาซ้ำสิบ
ตอนมื้อนี้เอาซ้ำใหญ่ก่อนเนาะ
ห้าสิบหก
เออ
อืมเอาสมใหญ่ก่อน
โอ้มันนี้มัน คำโพดมันนี่
สี่คนเนาะอ่าสี่เพียงเด้อ
โอ้คักเอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้นี่เนาะ แบ่งแบ่งเป็นเสือ
บรรยากาศ
แดงฟู
โอ้ขอบใจหลายๆเด้อ ตะวันอยู่นะ
แบบเดียวกับไอ้เผิงเลย
โอ้
ได้เบี้ยแล้ว
นัดกันหกโมงแลงแปดโมงแลงแล้วมา
หอมจังเลย
โอ้
เอาซอยเบาจอนนี่
อืมพี่น้องเลย ตอนไปตอนเนาะ
เอาเลยหักแล้ว
โอ้ จักเฮ็ดปิ้นเป็นเสยเนาะ
โอ้ เป็นแล้วเนาะ
โอ้
ตบแม่งเก่งตบ
ต้มปลาหมึกนี่มัน
โอเคเลย บอกบ่ได้ไป
โอ้ย
เอาพี่น้องอู้ซอยเออคักผู้ที่สดซำนี่เนาะ
อืมโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ถ้าเบิ่งตอนกินเด้อบัดนี้เด้อไอ้สองบ่ได้ลงก่อนจ้ะ อยากเลย มันสิงามกัน
บรรยากาศเจ้าจะพาเพิ่นลงเอาป่าอีกแล้วนี่
โอ้คือเสียลงเอาไปอีก
บอกสิบสองโมงคือ
ไอ้ก็ได้ งัวเสีย
ดาวมาคือจะไป
หลายนะ นี่นะ
มาจนนี้จัดไปอีกแล้ว
พอได้สองคนแล้วก็ได้พอได้เปิดไป
อ๋อก็จะอยากให้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังหั่นนะ
มาหากันเนาะเพราะว่า โดนๆมาหามายามกัน
อืม
จนเอากล้องมาให้วิกกันเนาะ
ปากัน
อืม
อะไร
ประเทศก็เฮ็ด
เจ้ายังมาฮะ
ขึ้นราคาอะไรตะกี้สองแสนสี่
<laughs> ขึ้นราคาซื้อมา
เอาเลย โอ้
โอ้
สาวสวยเอาเลยมาเบิ่งก่อนอีหยัง
สาว
บ่าวบัวไหลกับบ่าวน้อยนี่ประจำการ
เสียบเสียบ
มีของฝากอีก
เนาะ
โอ้
มานี่แล้ว
เว้ย
สาวห้องเอามาเพิ่นกินเรือ
เฮ็ดหยังกินนี่อีหยังหากะซื้อหากะซื้อ
ซอย
บ่
ว่าไปอีกโอ้ยบ่
มากัน
เพิ่น
แม่นว่าหากะนั่นได้หากะเฮ็ดแล้วหากะซื้อ
บ่ โอ้คงแกะมเขาอีหลีบัดนี้
ว้าวคือคักแท้
เช เฮาคน บ่ได้กินข้าวแลงเลย
เอาสาวห้องสิมา
ไม่ได้กินข้าวแลง
ซ้ำยูทูบเบอร์โคกอกเว้ย
ตำปลาหมึกเด้อเออ
ยูทูบเบอร์กกอกไม่เข้ามาจากไหน
จะได้เขาคุก
งาม
ฮะ
งาม
หากินอย่างเดียว
โอ้ยอู้แป้งนัวแป้งนัว
สาวห้องนี่ อะไร
แล้วค่อยเด้อ
ฮะ
ใครเอามานี่
ก็มาแต่เหือนบางอย่างนี่
โอ้แป้งนัวนี่ลายนี่
เฮ้ยยังได้เป็นนัว เป็นนัวกันยังไง
แป้งมามา
เอา
หนังต้องที่บ้านจ้า
ปล่อยไปไฟไป
ปล่อยไปไป
คันคอยคันทราบว่าตั้มแบบพวกอาหารทะเลนี่ ต้องเผ็ด
มันจึงกบกินข้าวเนาะ
แม่นแล้วก็
ข้าวเดียวเบิด
ต้องนัวๆหั่นนะ
ลองใบมอน
น้องไม่มัน พิเศษกับบักคัมเบะคัมเบะ มาตรงบิ๊กคัมเบะ
อืม มันใจเลยเตี้ยของสาวไทยสาวลาว สุขุสุขคนทั่วโลกเนาะ นี่น่ะ
โอ้รู้ขนาด
ใจห่อนเด้
ตอนนี้ได้มาลินนี่คอยตามให้กินโอ้ยปกติข่อย
ให้แต่อยู่เนาะปกติพุ่นนะไปดิน
ฮักกะมะ
ไปดินอยู่วิ
ไปเบิ่งเขาจุดถูป้าอลังการงานสะ
อยู่ประตูใส่
ไปเบิ่งเด้อในสองลุงหาหากับ ฝากติดตามแน่ พ่อแม่พี่น้องสาวไทยสาวลาวอ่ะมันหนักโอ้ยนี่เด้อพี่น้องเด้อยังอะไรให้อยากได้นี่เนาะบาดคอยมาหันทางสะกอแถวว่า ใช่ละประแดกปลา
บางคนแอปการมันหนักนะ
ท้องผิดแบบนี้ลง
แคบคัดมันหนัก
ท่านจะบ่รบของ
นั่นแหละ มันหนักโอ้ยนี่เด้อพี่น้องเด้อถือปลาหมึกมาเลี้ยง
ซุ่ม
ส่อง
ซุ่มนะ
แล้วหมายคนส่องบาวชิปเด้อ
ยังคือหลายแท้
ส่องบ่ได้เลย
หมดดิ
มามาบาบ่ไร
เจ๋งมันเจ๋ง
ป้านี่นี่นี่ มันบ่แม่นต้มแล้วนี่มันเป็นยำเลยนี่ยำปลาหมึก
เออกล้องแจ้งดีว่ะ
โอ้ยของแขะเนาะ
ซิมบะจอนซิมซิมซิม
กล้องแจ้งดีนี่บ่
อุ้ย
ความแจ้งเนาะ
นี่
เมืองล่าง
มาเด้อมาเด้อมาซิมเด้อ
มาเบิ่งนี่มาเบิ่งหลังๆ
แจ้งได้ก่อนนะ
ซุ่ม
จอนจอนซิมจอน
ซุ่มมันตันเบิดนะฮะซุ่ม
เออบายบายเด้ออ่ะ
เฮ็ด
เอาพักติดตามส่องก่อนนะ
ไอ้ซิป มาถ่ายก่อนนะตอนสิ
เนี่ย
เอาไปดิเขาเป็นตากล้องรูปหาหาได้มั้ย
อืมมันนี่บ้าบ่ไรเป็นตะกอกรูปหาหา
ขอขอจบคลิปแค่สำนี้พี่น้องเด้อ
เอาจอนซิมซิมซิม
มันสิขับเลย ช่วงกินแม่น
เอาเลยเด้อ อืม
อ่า
โอ้แต่แสบนี่
บ่พอเว้ย
เมื่อหนาหนามบ่า
คักอีหลีพี่น้องเอ้ย
บ่ได้แก้ไขไป
เอาได้ เอาบ่วงบ่
บ่เห็นบ่
โอ้ เพิ่นเฮ็ดอันนี้ให้กินเนาะ ตำปลาหมึกให้กินปลา
แซ่บดีเนาะ
เอาบวงมาเลยเบิดสองไปสาม
บ่หลัง
เออมากินน้ำกันมื้อนี้กะ
มันขึ้นราคาอะไรตะกี้หันสองแสนสี่เดี๋ยวนี้สองแสนห้าเด้อ
เออ สองแสนหาโอ้พี่ลึก
เว้ยมันน้อยเชียแล้วแล้วอีกแล้วนี่เนาะนี่
บ่มีข้าวเหนียวเนาะ
กันเหลือนี่แล้วเนี่ย
ถ้ามีข้าวเหนียวนี่คักเลยเด้นี่
เอาเนี้ยไม่อยู่บ่เฮ้ย
เนาะ
เอาเนี้ยมาดิ
มามาพี่น้องอาหารบ้านเฮาเขาสามัคคีในหมู่บรรดาผู้สดแล้วก็ของงามกูหมู่เนาะ
เออ
เพราะว่ามีตัวเดียว
มีผู้เลี้ยวเด้
ยูทูบเบอร์ผู้เดียวนี้
อืม
หาไฟได้มาเพิ่ม พอได้
เอาเอาเดี๋ยวเด้พายอยากกิน
โอ้บ่วง
กินหอดแต่มีเอาได้ได้เว้ย
อืม
แซ่บเนาะไอ้บ่ได้
หึ
แซ่บเนาะ
ให้กูยำขี้หิน
ว้าย แซงว่าบ่แซ่บ เราเราบ่ได้ย่องจ้ะละเราว่าบ่แซ่บละเราบอกแน่น
อืมเขาเล่าว่ายำยีนี่มันแซ่บทำยำมักแตกทำบ่แซ่บ
ให้คนยำขี้
โอ้จนจักสื่อ
อืม
เห็นไหม
อยู่ดีมันดีเลยอยู่บ้านเฮา
อากาศดีเลย
ผมเห็นกูเลยเนี่ยกินหอดนะ
ปลาหมึกน้องชายตอนนี้อามาแต่
โอเค
ปักเซ่
มันเป็นงูมาบ่มันเป็นงูมาแต่น้ำคลองเลย
มาไก่กัน
มองอยู่อยู่แถวซบเซ่อันนี้
บรรยากาศดีเนาะตรงหน้าไอ้บ่ได้เนาะ
แถวซบเซ่อันนี้ป้ามันเกินดูหลายไปไทย
โอ้บ่ อืม
เอ็ม บี เพจมันโดด
เออ
จับเอาเลยปลาซิมอนอันก็มั่วไป ไปใส่แต่ปลาซิมอน ลุงบิ๊กคนนั้นตอนไหน
บ่
ลุงบิ๊ก
ลูกอยู่ปากเซ่คือพวกเจ้าเนี่ย
ในตู้แต่นั้นลุงบิ๊ก
มันเป็นว่าอยู่เวียงจันทน์
ปากเซ่มี
มา
เมื่อนั้นกินแขกับลุงบิ๊ก
โอ้บ่
กินได้น้อยเดียวเพราะว่า
ที่แก้วเขาวะ
แนวใดแค่แนวใด
แขเป็นโตเลยละ
มัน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 เหนือมันเป็นแนวใด
มัน
กินไก่
คือสินกันมันมันมีหลายรสชาติใน
แต่พวกอะไรเคยกินเลย
อื
ในตัวเดียวฮะ
เขากับปั่นกิน
ม
มันมีทั้งรสชาติแขรสชาติปลารสชาติกบรสชาติหนูอิหยังมีเบิด
โอ้อยู่ฮะ
ปนกันเลย
มาลายเหรอ
มันแค่
แต่ละส่วนมันสิรสชาติมันต่างกันแต่ละส่วน
เสียซื้อแขมากินนั่น
เนาะลองมึงเบาเลย
ยายายามจะได้วีถิ่มขึ้นกัน
สปอนเซอร์เนี่ย
ข้าว
ข้าว
เป็นอย่างเขาเห็น
เอาพี่น้องเอ้ย
มามา
สิหยอกบ่น้อยนั่งลง
บ๊ายบาย
เอาเลยเอาอันนั้น
กินมันแล้วเนี่ย
เอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็
เจ้าให้มันกินมันแล้ว
กินไปกินมาเกินกัน
ถือว่ากะคนเลี้ยงงัวกันเริ่มหนาขนาดคำยังหนาแดงเนาะ ไม่ตัวแดงนั่งนั่งลงที่ยังยื่นน้ำอันนี้นี่
บ่กินเหล้ากินเบียร์เนี่ย
สิ
กินเหล้ากินเบียร์เนี่ย
สิเคินหยังอีกแหละเบี้ยเราก็บ่ได้กินสิเป็นเอาหน้าแดงอันนี้ ฮะมื้อนี้ก็ บ่าวต้นนี้ ก็บ่าวอีหยัง
เราเซตสองแสนสี่
สิบสองแสนแปด
เอาดีเนาะสบายดี
อ่า
โอ้ตายจิกแขน
ที่คนหนาใสๆเนาะ
อ่าใส่
มาแต่นครหลวงเวียงจันทน์เออปากเซ่ แฮะคนเลี้ยงงัวไปใช่เลย
มันจะตากแดดอยู่คู่มือ
สิสัมภาษณ์นี่นะมาพี่ดา
บ่มีแล้วเฮียบอก
มามามา
ใช้มีด
นั่งลง
มีดเนี่ยนะสิ
นี่นะ เอามาน้อยก็สิปาด
ข้าวบ่
ฮะข้าวเดียวเบิด เอาท่านอิ่มแล้วข่อยนี่ ว่าแต่ว่า
อืมอืม อืม
หาให้นะดิหรือบ้านแสงนะ
อืม
เราทำไหนบ่ได้ครับ
คักดีเนาะแกะมันคักหา
อืม น่าจะซื้อปีเอ็นมากินอีกแล้ว เปิดแฟลชอีก เอาเนาะตอนอื่นถ้าปิดอ่ะเขาก็เปิดแบบ
สองห้องปิดเหรอวะ
อืมกินข้าวบ่แสบแม่น
แม่นสมบ่ อู้บ่อยากเสือปานใดเว้ย
แต่คอยหาเปิด
เสื้อข่อย
เปิดโหบน้ำฝนก่อนแต่ขอยกิน
บ่แม่นแล้วนะก่อนเขานอนจะเปิดข่อยเห็นอยู่
เมิด
บอกกันนำ
โอ
เอาของเจ้าก่อน้บ่เอาของเจ้าก่อนก็เอาอืม
สองห้องตำแซ่บเลยเนาะอ้าวอยู่บ่ได้น้ำนี่
บ่บ่ได้อาบมื้อนั้นมากสุดนี่จื้อบ่หน่อย
โอ้
เออ
มื้อนั้นมากสุดนี่เลย
มีอยู่คลิปนี่
ว่าเฮ้คือสูตรเก่าจะว่าสุดเหรอแม่นบ่
บ่อาบน้ำ บ่อาบน้ำมัน
เอานะบอลนี่
โอ
เป็นเป็นเทคนิคเขาว่าคนงามต้องบ่อาบน้ำบอกสนุกฝนเด้อ
้ แม่นบ่
บ่เออน้ำฝนบ่อาบน้ำสามมื้อ
อ่ะโอเค thank you พี่น้องเอ้ย
หาข้อยก็ยังเนาะหอมเพิ่น
อืม